ครับ สวัสดีครับ ผมโกนะครับ วันนี้ก็ มีผู้ช่วยมาด้วยนะครับ ก็น้องโฟกัสอ่านะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ยาสีฟันกริสเตอร์นะครับ ยาสีฟันกริสเตอร์เป็นยาสีฟันของ แอมเวย์ นะครับ มีส่วนผสมฟลูออไรด์และมีสารขัดฟันอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ยาสีฟันโดยทั้งตลาดโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มีฟลูออไรด์นะครับ หรือมีสารขัดฟันอยู่ในหลอดนั้นนะครับ แต่ตัวนี้นี่มีทั้งสองอย่างอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ ยาสีฟันกริสเตอร์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างมีความเข้มข้น คำแนะนำของบริษัท แอมเวย์ นะครับ ที่แนะนำให้ใช้ก็คือว่าแนะนำให้บีบแค่ตามขวางของแปรงสีฟันนะครับ หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ของการบีบทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็คือ
อันนี้สีไม่เต็มแปรง
ถูกต้อง อันนี้คือบีบไม่เต็มแปรงนะครับ
ของแอมเวย์ไม่บีบ
ครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดส่วนใหญ่นะครับ
อันนี้อยู่ตามตลาด
ถ้าเราเห็นตามโฆษณาก็จะพบว่าเขาก็จะแนะนำให้บีบเต็มแปรงนะครับ
ตามตลาด
ครับ ก็จะใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะกว่าผลิตภัณฑ์ของ แอมเวย์
บีบเต็มแปรง
นะครับ หลังจากนั้นเราจะล้างน้ำนะครับ
ตามท้องตลาดบีบเต็มแปรง
เราจะล้างน้ำ
ตลาดบีบเต็มแปรงแอมเวย์ไม่บีบเต็มแปรงเลย
ครับ เราจะล้างน้ำ โอเคนะครับ ก็อ่ะอันนี้เดี๋ยวให้น้องโฟกัสช่วยล้างน้ำนิดนึงนะครับ โอเค ส่วนผมก็จะล้างด้วยตัวนี้นะครับ ก็เอายาสีฟันเนี่ยถูกับแก้วนะครับ ถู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  อยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีสารเติมเต็มนะครับ เพื่อให้มีปริมาณที่มากขึ้นนะครับ เนื้อยาสีฟันก็จะน้อยกว่าของกริสเตอร์ประมาณสี่เท่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ
อันนี้ต้องบีบเต็มแปรงเพราะว่ามีส่วน
ทำถูทำความสะอาดละ
น้อย
ครับผม อันนี้ก็เราก็คนคนถูถูนะครับ ถูแปรงเนื้อยาให้เนื้อยาสีฟันมันละลายอยู่ในน้ำนะครับ อยากจะบอกว่ายาสีฟันตามท้องตลาดยี่ห้อนี้นะครับ เขาจะมีส่วนผสมของแป้งเป็นส่วนประกอบนะครับ ทีนี้แหละแต่ดูสีแล้วไม่น่าจะเหมือนไม่น่าจะเป็นแป้งเลยนะครับ เพราะมันออกเขียวๆนะครับ แป้งอันนี้เป็นแป้งมันนะครับ ผมจะเอาแป้งมันใส่ลงไปในถ้วยนี้นะครับ แล้วก็แป้งมันคนนะครับ แป้งมันก็เป็นลักษณะนี้ ถ้าเราดูสีแล้วเนี่ย เราจะพบว่ากริสเตอร์ต่างหากที่ดูคล้ายๆกับว่ามีแป้งเป็นส่วนผสมนะครับ แต่วิธีการทดสอบแป้งนะครับ เราจะใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับ คาร์โบไฮเดรตเมื่อเจอกับไอโอดีนนะครับ ไอโอดีนนี่สีออกเหลืองๆเข้มๆนะครับแต่เมื่อไปเจอกับคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งแล้วนะครับ
ดำ ดำดำ
จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ อันนี้ยาสีฟันกลิสเตอร์ของ Amway นะครับ เราก็บีบลงไปจะพบว่ามันก็ยังคงเป็นสีของทิงเจอร์ มาดูยี่ห้อนี้ดูนะครับ พอบีบลงไปปุ๊บ จะพบว่ามันเป็นสีดำ หมายความว่าไง หมายว่าเขามีแป้งเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนผสมนะครับ แล้วแป้งมีผลเสียอย่างไร แป้งนะครับ เมื่อเราเราเราไปอยู่ในปากเราเนี่ย น้ำลายมันจะไปย่อยแป้งนะครับ ถ้าเราแปรงฟันและทำความสะอาดไม่ไม่หมดนะครับ อาจจะไปติดตามซอกฟันเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตอนกลางคืนนะครับ น้ำลายมาย่อยแป้ง แป้งก็จะเปลี่ยนรูปเป็นน้ำตาล ตื่นเช้ามาเรารู้สึกเราแปรงฟันสะอาดแล้วนะ แต่ทำไมปากเราบูดนะครับ ปากเราบูดเหนอะหนะ เพราะว่ามันมีแป้งอยู่ตกค้างอยู่ในปากของเรานั่นเองนะครับ รวมทั้งเมื่อแป้งถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลปุ๊บ ก็ทำให้เกิดอาการฟันผุได้ เพราะว่าน้ำตาลทำให้ฟันผุนะครับ
น้ำตาลเชื้อโรคมันจะกินแล้วไปเจาะฟัน
จะไปเจาะฟันถูกต้องครับอ่าตัวต่อไปจะมาทดสอบเรื่องการที่มีส่วนประกอบของสารขัดฟันนะครับกิสเตอร์เราก็มีสารขัดฟันเหมือนกันนะครับ สารขัดฟันของเราชื่อไซโลเดนนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของแอมเวย์เขานะครับ ผมจะบีบยาสีฟันกิสเตอร์ลงไปบนกล่องนะครับ ที่มีตัวหนังสือนะครับ แล้วก็บีบยาสีฟันตามท้องตลาดนะครับ ลงไปบนกล่องที่มีตัวหนังสือเช่นเดียวกันนะครับ แล้วจะมาทำการถูดูนะครับอ่าให้น้องโฟกัสถูหนึ่งข้างนะครับ ผมถูหนึ่งข้าง ถูถูถูเหมือนเราแปรงฟันนะครับ ถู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 
ประมาณ
ปั๊ม
ที่เราแปรงฟัน
อ๋อครับ ถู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  แรงไหมครับ เราแปรงฟันแรงไหมฮะ แรงระดับหนึ่งเนาะอ่าโอเค พอถูเสร็จแล้วปุ๊บอ่าพักครับ แล้วผมก็จะเช็ดออกนะครับ
มันโอ้โห
อ่าอันนี้เราเช็ดออกนะครับ
กินมันแสบจมูกนิดนึงอ่ะ
ครับ แล้วก็มาดูอันนี้นะครับตามท้องตลาดนะครับ เช็ดออก เราสังเกตเห็นอะไรครับ สังเกตเห็นว่าตัวหนังสือที่ติดอยู่บนกล่องมันหลุดลอกไปนะครับ บ่งบอกอะไรการสาธิตนี้บ่งบอกว่าอยากจะแทนกล่องนี้แทนฟันเนื้อฟันของเรา ส่วนตัวหนังสือนี่เป็นสารเคลือบฟันของเราครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ ตัวเคลือบฟันเนี่ยเราจะไม่ผลิตแล้ว แต่ถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดที่มีสารขัดฟันที่ค่อนข้างหยาบนะครับเขาเป็นสารขัดฟันเนื้อหยาบๆเนี่ยพอเราเช็ดเราขัดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำลายเนื้อ ทำลายเคลือบฟันของเรา สุดท้ายนะครับเราก็จะเกิดอาการเสียวฟัน แต่ผลิตภัณฑ์ของ Amway นะครับ Glister เนี่ยเราก็มีสารขัดฟันเหมือนกัน แต่เป็นสารขัดฟันที่ไม่หยาบมาก ก็ทำให้ไม่ทำลายเนื้อฟันของเรานะครับ อันนี้ก็คือประสิทธิภาพของยาสีฟันของเรานะครับ ราคาของ Glister เป็นอย่างไรนะครับหนึ่งหลอดเนี่ยนะครับสองร้อยกรัม ราคาสมาชิกก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ส่วนยายาสีฟันตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ก็ถ้าเกิดราคา สองร้อย กรัมเท่าๆกันนะครับ ราคาก็จะถูกกว่าประมาณ สี่ เท่านะครับ แต่ของเราเนี่ยเหมือนจะแพงกว่าตั้ง สี่ เท่า แต่เวลาเราใช้งานนะครับ เราใช้น้อยกว่า สี่ เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าพอเปรียบเทียบราคาแล้วก็พอๆกัน ถ้าเกิดเราจ่าย สองร้อย บาท จ่ายอันนี้ไป สองร้อย จ่ายซื้ออันนี้ไป สองร้อย เราก็จะใช้หมดพร้อมๆกัน เพียงแต่ก้อนแรกก็จะจ่ายมากนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นประสิทธิภาพของยาสีฟันกลิสเตอร์นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ